Facebook Page Ver.Smartphone ตอนที่ 11 สอนการตรวจสอบคุณภาพของเพจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตรวจสอบคุณภาพเพจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะนำเพจเรานะครับ ไปทำการยิง ad โฆษณา หรือจะไปรวมเพจนะครับ ถ้าเราติด เพจนะครับ โดนละเมิดหรือว่าอะไรเนี่ยครับ เพจเราจะเป็นสีแดงเราจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่าครับว่าเราจะตรวจสอบยังไงนะครับ ก่อนหน้าที่จะไปชมนะครับ ก็กดตัว i ขวามือบนนะครับ จะมี playlist นะฮะสอน How to Pro PC Series นะครับ Facebook Series Line Official Account Series นะครับ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายนะจ้า โอเค เปิดหน้า Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เมนูที่คุ้นเคยก็คือด้านบนสุดนะครับไอ้แถบเนี้ยด้านบนสุดนะ เห็นไหมฮะ เลื่อนไปเลื่อนมาเล่นๆเนี้ยสังเกตนะครับ ปัดไปให้สุดนะครับ สังเกตคำว่าเพิ่มเติมนะครับ อันสุดท้ายเลยนะฮะ กดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างให้สุดจอนะครับ สังเกตคำว่าการควบคุมเพจนั่นเอง มันจะมีนะครับเป็นรูปโล่นะครับ เขียนว่าคุณภาพของเพจอยู่ที่กลางจอนะครับ ข้างล่างตรงนี้กลางจอนะ กดเข้าไปครับ สังเกตนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคุณภาพเพจเป็นสีแดงนะครับ คุณจะยิง ad ไม่ได้ นะจ๊ะ ไปเช็คดูกันนะครับบางทีทำไมยิง ad โฆษณาไม่ได้ เพจคุณไปละเมิดอะไรเปล่า โดนเหลืองโดนแดงนะครับ ตรงนี้นะ อันตรายนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดโดนบ่อยๆนะครับ Facebook คุณนะครับจะโดนแบนถึงรหัสบัญชีนะครับ ไม่สามารถยิง ad ได้ตลอดกาลนะ เจอมาแล้วนะจ้า กรณีศึกษานะครับ เยอะแยะช่วงนี้ถามมาได้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนะครับ เราสามารถ นำไปรวมเพจได้นะครับ ก็ ไปคลิกตอนที่แล้วนะครับ จะสอนการรวมเพจนะจ๊ะ โอเค ไม่ยากครับก็แค่นี้เองก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ